สวัสดีครับแฟนมวยทั่วประเทศนะครับพบกับผม ป.หนุ่ยเมืองบั้งไฟนะครับเป็นประจำทุกวันนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันเสาร์ที่18พฤศจิกายนคศ2023นะครับ จัดไปอย่าให้เสียนะครับกับศึกเจ้ามวยไทยประจำวันนี้ช่อง3ยิงสดถึงบ้านท่านในเวลาเที่ยง 15เป็นต้นไปนะครับ มาถึงคู่ที่หนึ่งรายการศึกเจ้ามวยไทยประจำวันนี้เลยนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านยอดปัตภีสิงห์จตุรัสหรือมอธันวาสินนะครับนักชกจากจังหวัดปัตตานีซ้อมที่ค่ายมวยสิงห์จตุรัสวันนี้เจอทางด้านเคนแจ็คสันมวยไทยยิมนะครับวันนี้ชกกันในพิกัด105ปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านยอดปัตภีสิงห์จตุรัสชั่งน้ำหนักได้ 105.2 ลดไป 0.2 ส่วนทางด้านเคนแจ็คสันมวยไทยยิมชั่งน้ำหนักได้105ปอนด์เท่าพิกัดพอดีนะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านเคนแจ็คสันมวยไทยยิมนะครับเป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องนอกได้ในมีเข่าในเหนียวแน่นยืนระยะมั่นคงครับนี่คือสไตล์การชกของด้านเคนแจ็คสันมวยไทยยิมนะครับแต่ถ้าว่าฟอร์มหลังนี่ยังไม่แน่นอนนะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของทางด้านยอดปัตภีสิงห์จตุรัสหรือมอธันวาสิงห์กันบ้างนะครับสำหรับสไตล์การชกของด้านยอดปัตภีสิงห์จตุรัสนะครับเป็นมวยขวาเตะขาเจาะยางต่อยหมัดแรงวงในไล่แขนดีแล้วก็ขวางหน้าดันแทงเข่าดีครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านยอดปัตภีสิงห์จตุรัสนะครับส่วนฟอร์มหลังนะครับก็ไปชนะคะแนนชัยชูโชคสอแสนรักเมื่อวันที่9กันยายน266ที่อ้อมน้อยไฟล่าสุดชนะคะแนนชัยชูโชคสอแสนรักเมื่อที่7ตุลาคม266ที่อ้อมน้อยครับนี่ก็คือฟอร์มหลังของด้านยอดปัตภีสิงห์จตุรัสนะครับสำหรับมวยคู่ที่1ในวันนี้นะครับผมออกไปที่มวยที่เคลื่อนไหวบ่อยนะครับแล้วก็กำลังสดกำลังห้าวขึ้นมาผมออกไปที่ทางด้านยอดปัตภีสิงห์จตุรัส จัดไปอย่าให้เสียนะครับไปดูคู่ที่2ซึ่งเป็น คู่ถ่ายทอดสดอีกคู่นะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านชาติพยัคฆ์บางกอกมวยไทยหรือชอชนะชัยหรือลานนาโฮมสเตย์เรสเตอร์ลองนะครับนักชกจากจังหวัดพัทลุงนะครับอำเภอเมืองซ้อมที่ค่ายมวยชอชนะชัยที่จังหวัดพัทลุงวันนี้เจอทางด้านลูฟี่ตองพัทลุงหรือเดอะเบสมวยไทยหรือแจ็คกี้ยิมหรือชัยชนะสิทธิ์หัวบึงหรือสอมงคลการช่างนักชกจากจังหวัดนครพนมนะครับซ้อมที่ค่ายมวยแจ็คกี้ยิมที่จังหวัดสกลนครนะครับมวยคู่นี้เคยเจอมาแล้ว2ครั้งครั้งนี้เป็นครั้งที่3 2ครั้งที่ผ่านมานี่ลูฟี่แพ้ทั้ง2ครั้งเลยนะครับวันนี้จะตีไข่แตกได้หรือไม่ก็ต้องติดตามนะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านชาติพยัคฆ์บางกอกอะไร บางกอกมวยไทยนะครับชั่งน้ำหนักได้116 ปอนด์เท่าพิกัดพอดีนะครับส่วนทางด้านลูฟี่ตองพัทลุงชั่งน้ำหนักได้ 115.8 ขาดไป 0.2 ครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับสำหรับสไตล์การชกของด้านลูฟี่ตองพัทลุงนะครับก็เป็นมวยเข่าในล็อกตีเหนียวแน่นเปิดเกมเตะขาต่อยหมัดหนักบูดุดันแล้วก็เป็นมวยที่ขยันออกอาวุธครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านลูฟี่ตองพัทลุงนะครับส่วนฟอร์มหลังของทางด้านลูฟี่ตองพัทลุงก็แพ้คะแนนชาติพยัคฆ์บางกอกมวยไทยเมื่อวันที่ 13 กันยายน 266 ที่ราชดำเนินแพ้คะแนนชาติพยัคฆ์บางกอกมวยไทยเมื่อที่ 7 ตุลาคม 266 ที่อ้อมน้อยครับนี่ก็คือฟอร์มหลังของด้านลูฟี่ตองพัทลุงนะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของด้านชาติพยัคฆ์บางกอกมวยไทยกันบ้างนะครับ สำหรับสไตล์การชกของทางด้านชาติพยัคฆ์บางกอกมวยไทยนะครับก็เป็นมวยเข่าฝีมือครบเครื่องครับหมัดศอกแรงรอสวนรอโต้ดุดันไปปลายแข็งแกร่งยืนระยะมั่นคงกว่าครับนี่คือสไตล์การชกของด้านชาติพยัคฆ์บางกอกมวยไทยนะครับส่วนฟอร์มหลังของด้านชาติพยัคฆ์บางกอกมวยไทยนะครับก็ไปชนะคะแนนลูฟี่ตองพัทลุงเมื่อวันที่ 13 กันยายน 266 ที่เวทีมวยราชดำเนินไฟล่าสุดชนะคะแนนลูฟี่ตองพัทลุงเมื่อที่ 7 ตุลาคม 266 ที่อ้อมน้อยครับนี่คือฟอร์มหลังของด้านชาติพยัคฆ์บางกอกมวยไทยนะครับสำหรับมวยคู่ที่ 2 ในวันนี้นะครับผมยังออกไปที่ทางด้านชาติพยัคฆ์บางกอกมวยไทยวันนี้น่าจะทำแฮตทริกให้กับตัวเองได้สำเร็จนะครับคู่ที่ 2 ในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้าน ชาติพยัคฆ์บางกอกมวยไทย จัดไปอย่าให้เสียนะครับไปดูคู่ที่ 3 ซึ่งเป็นคู่เอกกันต่อครับ มาถึงคู่ที่ 3 ในรายการซึ่งเป็นคู่เอกในวันนี้นะครับเป็นการรีแมตช์ไฟกันอีกหนึ่งครั้งนะครับระหว่างยอดดวงใจสจมนตรีหรือทีเด็ด 99 หรือสิทธิ์เจอุบลนะครับนักชกจากอำเภอพิบูลรักษ์จังหวัดอุดรธานีซ้อมที่ค่ายมวยสสมหมายย่านบางกะปินะครับวันนี้ก็ถือว่ามาเข้าเวรแทนแต่ก็รู้ตัวล่วงหน้านะครับซ้อมมาเป็นเดือนแต่ก็มีรายการใน วันที่ 29 ที่จะถึงนี้ก็เลยมาเจอคู่ปรับเก่านะครับทางด้าน ยอดดวงใจสจมนตรีนี่เคยชนะมาวันนี้เปิดโอกาสให้ทางด้านเพชรศิริชัยเดชเพชรสีทองนะครับได้เจอกันอีกสักตั้งครับใครจะเป็นหมู่หรือจ่าก็ต้องติดตามนะครับสำหรับเพชรศิริชัยเดชเพชรสีทองหรือเจ้าป่าไพลีผู้กองหยัดสืบอุดมสุขหรือป่าไพลีศิษย์สองพี่น้องนะครับคนเดียวกันเป็นนักชกจากอำเภอเขมราชจังหวัดอุบลราชธานีซ้อมที่ค่ายมวยเดชเพชรสีทองที่จังหวัดปทุมธานีวันนี้ชกกันในพิกัด 138 ปอนด์เมื่อเช้านี้ทางด้านยอดดวงใจสจมนตรีชั่งน้ำหนักได้138 ปอนด์เท่าพิกัดพอดีนะครับส่วนทางด้านเพชรศิริชัยเดชเพชรสีทองชั่งน้ำหนักได้140 ปอนด์ลดไป2 ปอนด์นะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านเพชรศิริชัยเดชเพชรสีทองก็เป็นมวยขวาเปิดเกมสาดแข้งต่อยหมัดล็อกตีขวางหน้าบู๊ดุดันแล้วก็มีศอกอันตรายไปปลายแข็งแกร่งแข็งแรงเคยแพ้มาวันนี้จะตีไข่แตกได้หรือไม่ก็ต้องติดตามนะครับนี่คือสไตล์การชกของด้านเพชรศิริชัยเดชเพชรสีทองส่วนฟอร์มหลังของด้านเพชรศิริชัยเดชเพชรสีทองกำลังสดกำลังห้าวขึ้นมานะครับก็ชนะน็อกน้ำพองน้อยสอสมหมายในยกที่1เมื่อที่4กันยายน266ที่กองทัพอากาศดอนเมืองไฟล่าสุดชนะคะแนน2ฝั่งโขง FA Group เมื่อวันที่20ตุลาคม266ที่ลุมพินีครับนี่ก็คือฟอร์มหลังของด้านเพชรศิริชัยเดชเพชรสีทองนะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกและก็ฟอร์มหลังของน่านยอดดวงใจสจมนตรีกันบ้างนะครับสำหรับสไตล์การชกของน่านยอดดวงใจสจมนตรีนะครับก็เป็นมวยซ้ายจังหวะฝีมือดักสาดแข้งซ้ายโต้แรงผิวหลักเหลี่ยมดีคล่องแคล่วว่องไวครบเครื่องนอกได้ในมีเคยชนะมาเมื่อครั้งที่ผ่านมาวันนี้เจอกันใหม่จะให้ล้างแค้นหรือจะย้ำแค้นก็ต้องติดตามนะครับสำหรับฟอร์มหลังของด้านยอดดวงใจสจมนตรีนะครับก็แพ้น็อกกันทางด้านสุริยันเล็กพอเย็นยิ่งในยกที่1เมื่อวันที่14กรกฎาคม266ที่ลุมพินีแล้วก็ไฟล่าสุดนะครับแพ้คะแนนบัวเขียวภูเก็ตไฟขับเมื่อวันที่13กันยายน266ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านยอดดวงใจสจมนตรีนะครับสำหรับมวยคู่ที่3ในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านเพชรศิริชัยเดชเพชรสีทองซึ่งเป็นมวยในรายการแล้วก็เตรียมตัวมาดีหวังมาจะสางแค้นครับคู่ที่3ในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านเพชรศิริชัยเดชเพชรสีทองให้ไป5ดาวจัดไปให้เสียไปดูคู่ที่4ซึ่งเป็นคู่ปิดท้ายรายการกันต่อครับ มาถึงคู่ที่ 4 ซึ่งเป็นคู่ปิดท้ายรายการศึกจ้าวมวยไทยประจำวันนี้เลยนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านเด่นลำปาวปอขนส่งยิมหรือสอสถิละหรือสอรุ่งเจริญกิจนักชกจากเมืองน้ำดำจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับซ้อมที่ค่ายมวยปอขนส่งยิมที่จังหวัดระยองนะครับวันนี้เจอกันทางด้านยอดขุนพลสอพงษ์อมรนักชกจากอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดนครศรีธรรมราชซ้อมที่ค่ายมวยสอพงษ์อมรที่จังหวัดสงขลานะครับอยู่กับมอนผักสดนะครับวันนี้ชกกันในพิกัด110 ปอนด์เมื่อเช้านี้ทางด้านเด่นลำปาวปอขนส่งยิมชั่งน้ำหนักได้110 ปอนด์เท่าพิกัดพอดีนะครับส่วนทางด้านยอดขุนพลสอพงษ์อมรชั่งน้ำหนักได้ 112.6 ลดไป 2.6 ครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านยอดขุนพลส.พงษ์อมรเป็นมวยขวาเข่าในล็อกตีเหนียวแน่นต่อยแรงบูดุดันเพิ่งเข้าเมืองกรุงนะครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านยอดขุนพลส.พงษ์อมรส่วนฟอร์มหลังด้านยอดขุนพลส.พงษ์อมรนะครับก็แพ้คะแนนสมานเดชสมานแซนวิชเมื่อวันที่ 19 มีนาคม 266 ที่โคราชไฟล่าสุดชนะคะแนนพลังทรัพย์ลานาโฮมสเตย์แอนด์เลสเตอร์ลองเมื่อวันที่ 11 ตุลาคม 266 ที่ราชดำเนินนะครับนี่ก็คือฟอร์มหลังของทางด้านยอดขุนพลส.พงษ์อมรนะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของทางด้านเด่นลำเปล่าปอขนส่งยิมกันบ้างนะครับสำหรับสไตล์การชกของด้านเด่นลำเปล่านะครับเป็นมวยซ้ายจังหวะฝีมือครบเครื่องแข้งซ้ายแรงขวางหน้าดันแทงสับศอกแรงยืนระยะมั่นคงแต่ยังสะกดคำว่าชนะไม่เป็นมา 2-3 ไฟท์ครับนี่คือสไตล์การชกของด้านเด่นลำเปล่าปอขนส่งยิมนะครับส่วนฟอร์มหลังของเขานะครับก็แพ้คะแนนแสนเชิงสิทธิ์อปาโมดเมื่อที่ 5 เมษายน 266 ที่เวทีมวยราชดำเนินในรอบที่ 2 นะครับส่วนไฟล่าสุดแพ้คะแนนแสนเชิงสิทธิ์อปาโมดเมื่อวันที่ 10 พฤษภาคม 266 ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับนี่ก็คือฟอร์มหลังของนั่นเด่นลำเปล่าปอขนส่งยิมนะครับสำหรับมวยคู่นี้คู่ที่ 4 ในรายการนะครับผมออกไปที่ทางด้านเด่นลำเปล่าปอขนส่งยิมนะครับผมมองว่าเจนจัดในเวทีเมืองกรุงมากกว่าการผ่านมวยมาดีกว่าวันนี้น่าจะแจ้งเกิดได้สำเร็จนะครับคู่ที่ 4 ในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านเด่นลำเปล่าปอขนส่งยิมนะครับจัดไปอย่าให้เสียนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยเฮงเฮงรวยรวยสวัสดีครับ